ถ้าคุณยังอินกับสองคนนี้ ยังฟินกับพวกเขาเหล่านี้ และยังจิ้นกับคู่นี้
ไปอาบน้ำได้แล้ว
เตรียมพบกับความมันที่ชาวนนบจะยกทีมมาโชว์เซอร์ไพรส์ให้หัวใจคุณได้ว้าวุ่นอีกครั้ง Hormone Day Hormone Night ว้าวุ่นวันยันค่ำวันเดียวที่จะทำให้ฮอร์โมนคุณพุ่งพล่าน ทั้งกลางวันและกลางคืน
เจ๋งว่ะ
เปิดแสดงวันอังคารที่ 8 ตุลาคม 2 รอบ บัตรราคา 800 บาท จำหน่ายบัตรวันเสาร์ที่ 14 กันยายน เวลา 10 โมงเช้าที่ Parc Paragon รับบัตรคิว 9 โมงครึ่งที่บริเวณ Cascade บันไดหน้าสยามพารากอน รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้บ้านโฮมฮักมูลนิธิสุธาสินีน้อยอินทร์เพื่อเด็กและเยาวชน และสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ จองด่วนช้าหมด อดพรุ่งพล่าน